สวัสดีค่ะทุกคน แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Vlog Week อี พี ที่ ยี่สิบเก้า กันแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ใช่ไหม แล้วก็วันนี้เป็นงานศพของย่าเราเองนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังฟังพระสวดอยู่นะคะ จริงๆอะย่าเสียประมาณวันศุกร์ตอนกลางคืนอะ ตอนที่แบบ ตอนที่เราทำเล็บเสร็จเลยอะ เออ ประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็สวดตั้งแต่วันเสาร์ วันอาทิตย์ และวันจันทร์ ก็เป็นคืนที่สามแล้วนะ เดี๋ยวก็จะเผาพรุ่งนี้แล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับวันนี้ แล้วก็มีแมว เจอแมวด้วย และวันนี้ก็อยู่กับน้องบราวนี่นะคะ น้องเข้าไปนอนในหมวกน่ารักมากๆเลย เป็นแมวน้อยนั่นเองนะจ๊ะ ก็ตอนนี้เราอาบน้ำแต่งตัวอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปงานศพกันต่อนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็เป็นวันเผาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือย่าเราเอง แล้วตอนนี้ก็กำลังจะเอาไปเผาแล้วนะคะ เราก็เป็นคนถือธูปแล้วเมื่อกี้เขาก็มาหยิบไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะทำพิธีเผาศพแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ก็เผาเรียบร้อยแล้ว และก็กลับมาที่บ้านนะคะ ซื้ออะไรกินนิดหน่อยเนาะสำหรับวันนี้เราก็มาที่วัดแต่เช้านะคะ เพราะว่ามาเก็บกระดูกเก็บอัฐิอะไรอย่างนี้เนาะ จริงๆเรามีคลิปตอนที่เก็บกระดูกด้วยแหละ แต่ว่าเออไม่เอาให้ดูดีกว่า เพราะว่ามันเห็นเป็นแบบกระดูกกระดูกคนอะ เราก็เลยเออไม่ไม่เอาให้ดูดีกว่า แล้วก็เลยถ่ายรูปแมวที่วัดมาฝากนะคะ เดี๋ยวพอวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะกลับบ้านนะคะ เพราะว่าเราเผาย่าที่ปทุม เราก็จะต้องกลับมากรุงเทพใช่ไหม แต่ว่าเราเพิ่งกลับมาคนเดียวเนาะ ไม่มีใครมากับเราด้วยนะคะ นี่เราก็นั่งรถ เพราะว่าจะไปต่อรถเมล์นะคะ จากรถตู้แล้วก็ไปต่อรถเมล์เพื่อที่จะเข้าบ้านเรานะคะ โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้จ้าสำหรับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงแล้วนะคะ ซึ่งเราก็เดินออกมาเอาเสบียงที่สั่งไว้นะคะ ให้เขามาแขวนไว้หน้าบ้านเนาะ ก็เดี๋ยวจะเอาเข้าไปกินในบ้านนะคะ แล้วก็จะทำงานบ้านต่อนิดหน่อยนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีขนมแมวด้วยแล้วก็ของกินเราเอง โอเค ตอนนี้ก็ทำงานบ้านอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอาพวกชุดว่ายน้ำออกมาซักด้วย เพราะว่าชุดว่ายน้ำเนี่ย คือถึงจะไม่ได้ใส่อะ แต่เราก็จะคอยซักไว้เรื่อยๆนะคะ เพื่อให้มันแบบว่าหอมอยู่ตลอดไม่มีกลิ่นอับ
โอเค ไหนๆวันนี้เราก็พูดถึงชุดว่ายน้ำกันอยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็เลยจะขอมาเปิดกรุชุดว่ายน้ำกันใน VLOG นี้เลยก็แล้วกัน เพราะว่าตอนนี้นะคะทุกชุดก็อยู่ตรงนี้กันหมดแล้ว ก็มีเท่านี้แหละไม่ได้เยอะแยะอะไรมาก เพราะว่าเราก็เพิ่งเก็บตอนอยู่มหาลัยนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าตัวไหนซื้อตอนไหนอะไรยังไงบ้าง เออแต่ชุดว่ายน้ำเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นอ่าชุดประเภทหนึ่งเลยที่เรารู้สึกว่าชอบมากๆ คือมันอาจจะไม่ใช่ชุดที่ใส่ในชีวิตประจำวันก็จริง แต่ถ้าเจอว่ามันสวยอะไรเงี้ย เราก็จะซื้อเก็บไว้เลย พวกนี้นะคะก็คือชุดที่เราซื้อตอนที่อยู่มหาลัยเนาะ ก็คือเริ่มซื้อตอนอยู่มหาลัย เพราะตอนเด็กๆก็ไม่ได้กล้าใส่บิกินี่อะไรขนาดนี้หรอก ก็เพิ่งมาเริ่มเก็บ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีตัวไหนบ้าง เออ แล้วก็คือ ที่มาเปิดกรุพวกนี้ให้ดูนะคะ เพราะว่า เมื่อเช้าเนี้ยเราเพิ่งสั่งชุดว่ายน้ำมาใหม่จำนวนสองชุดด้วยกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูใน vlog week หน้าละกัน เพราะว่าตอนนี้ของยังไม่มาส่งเนาะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยละกันว่าปัจจุบันมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลย ตัวนี้นะคะก็จะ แบบก็จะโบราณโบราณนิดนึง เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นมรดกตกทอด คืออายุอ่ะไม่รู้ว่ามันเกิดก่อนเราหรือเปล่า เออ แต่ว่ามันก็นานมาก แต่ด้วยความที่ผ้ามันดีอะไรอย่างเงี้ย ผ้ามันก็เลยยังแบบ ยังยืดหยุ่นอยู่เลย อืม เราก็เลยเก็บไว้นะคะ คือใช้ได้ปกตินะ แต่มันอาจจะโบราณนิดหน่อย แต่ก็วินเทจดีอะเก็บไว้อาจจะแมทได้กับอะไรก็ไม่รู้ อาจจะมีโอกาสได้ใส่ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นตัวแรกเลยที่ เราซื้อ เพราะว่าตอนนั้นน่ะ ก็คือ ตอน อ่า ซื้อตอนปีหนึ่ง เพราะว่าได้เรียนว่ายน้ำใช่ไหม เราก็เลยต้องซื้อมาใช้ลงสระอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือตัวเนี้ยเป็นตัวที่เอาไปลงสระจริงๆ ส่วนตัวอื่นเนี่ย ไม่ ไม่เคยได้ใส่เลย เออ อันนี้ก็คือเอาไปใส่ลงสระจริงๆ แต่ว่าตอนเนี้ยก็คือไม่ได้เรียนว่ายน้ำแล้วเนาะ ก็เลยตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้ แล้วก็เป็นไซส์ มองเห็นไหม ไม่เห็นหรอก เออ เพราะว่ามันสะท้อนเนาะ เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล เพราะว่าเราซื้อเผื่อๆนะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนที่ตัวใหญ่กว่าเราเนี่ย อย่างเงี้ย ก็เอาไปใส่ได้นะ เพราะว่าตัวอื่นน่ะ มันจะเล็ก มันคือไซส์เล็กสุดทั้งหมดเลย โอเค ต่อมานะคะ ก็ ผ่านจากสองตัวนี้ไปแล้ว เป็น One Piece ใช่ไหม ก็จะเป็นตัวสองชุดนี้ สองชุดนี้คือของ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ ซึ่งเราก็ซื้อมาช่วงประมาณก่อนโควิดนะมั้ง เออ ก็ไปเดินเดินดูในช็อปนะคะ ซึ่งเราก็ตอนนั้นน่ะ มันเจอแต่เสื้อ คือเจอเสื้อตัวนี้ แล้วก็เจอเสื้อตัวนี้ในช็อปนะคะ แต่ทีเนี้ยเราอะตัดสินใจไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีกางเกงไง มันมีแค่เสื้อเฉยๆ ก็เลยถ่ายรูปให้เพื่อนดูว่าแบบ เอ้ย เอาตัวไหนดี สุดท้ายเราก็เลยตัดสินใจซื้อตัวนี้นะคะ ส่วนเสื้อตัวเนี้ยก็คือแบบเพื่อนบอกว่า เออ มึงเอาตัวนี้ เดี๋ยวกูเอาตัวนี้เองอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยได้มาแต่เสื้อตัวนี้ในช็อป นะคะ และทีเนี้ยเราก็มาดูใน แอปของ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ ก็เลยไปเจอตัวเนี้ย คือครบทั้งชุดเลย เราก็เลยสั่งทางแอปนะคะ แล้วเขาก็ส่งมาทีหลังเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ตัวเนี้ยคือตามหากางเกงในอยู่นะ แต่ว่ามันไม่มีไซส์ก็เลยแบบได้แค่เสื้อ แต่จริงๆอะชอบ ชอบมาก เพราะว่าสีอะ สีมันมีความเก๋อะ และอีกอย่างหนึ่งมันเป็นฟ้าส้มชมพูใช่ไหม มันสามารถแบบฟ้าอย่างเงี้ยก็ไปแมทกับยีนที่มันสีออกฟ้าๆใส่ได้ ไม่จำเป็นต้องใส่ว่ายน้ำก็ได้อะไรแบบเนี้ย ก็เลยชอบมากๆ โอเค ต่อมานะคะ ตัวนี้ ก็คือเป็นชุดว่ายน้ำแบบทรงเบสิกธรรมดาทั่วไปที่มันเป็นสายคล้องๆ แต่เราก็เลือกมาเป็นลายสีขาวสีดำอะไรอย่างนี้เพื่อให้มัน match ได้ง่ายๆเนาะ อันนี้ก็คือซื้อในยูเนียนนะคะ คือเดินเดินไปซื้อในยูเนียนทั่วไปเลย โอเค แล้วก็ต่อมานะคะเป็น สองตัวนี้ ก็คือสองตัวนี้น่าจะซื้อหลังจากพวกนี้ไม่กี่เดือนมั้ง เออแต่ว่าสองตัวนี้ก็คือมาจาก SHEIN นะคะ อันหนึ่งก็จะเป็น two piece เป็นสีเหลือง คือเราชอบ detail ตรงนี้ เพราะว่ามันมีแบบเว้า เออ แล้วตรงนี้ก็จะแบบเล็กๆ ก็จะเห็น ร่องเซ็กซี่ มีความเซ็กซี่เบาๆ เออ ส่วนแบบกางเกงก็จะเป็นแบบเว้าสูงหน่อย คือ เอวสับมากๆ สวยมาก แล้วก็ตัวนี้นะคะที่ซื้อมาเนี่ยก็คือแบบมันมี two piece เยอะแล้วไง เราก็เลยซื้อ one piece มาสักตัวหนึ่ง ก็เลยเอาเป็นสีเขียวเพราะว่าอยากได้ รู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะมีสีสีเนี้ยคือเราไม่มีเลย ก็เลยต้องแบบของมันต้องมีต้องมีสักตัวหนึ่งก็เลยเลือกมาเป็น สีเขียวสะท้อนแสงแบบนี้ แล้วก็เป็น one piece ด้วย ก็คือสองตัวเนี้ยยังไม่ได้ใส่เลยนะคะ แต่ว่าหนึ่ง สอง สามเนี่ยก็เคยใส่ถ่ายรูปลง ไอ จี ไปแล้วเนาะ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับชุดว่ายน้ำที่เรามีทั้งหมดตอนนี้นะคะ ก็คือ ส่วนใหญ่เนี่ยเนี่ยอย่างพวกนี้คือซื้อก่อนโควิดทั้งหมดเลย แล้วก็ หลังจากโควิดเนี่ยยังไม่ได้ซื้อเลยนะคะ จะมีที่เพิ่งสั่งมาเมื่อเช้าเนี่ยสองตัว เดี๋ยวจะได้ดูใน VLOG หน้าเนาะสำหรับวันนี้ก็โอเคน่าจะประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะจ๊ะ โอเค แค่นี้แหละ
วันนี้ก็ยังสั่งของมากินเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าไม่มีใครอยู่บ้านเนาะก็เลยไม่ทำกับข้าวเนาะก็ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย